โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังนะครับผม ตำนานแล้วก็ Iconic Moment ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะฮะ ไอคอนมาวันจันทร์นี่ก็ ก็แปลกๆเหมือนกันนะ <laughs> แต่มาจริงๆนะครับผม มาจริงๆนะฮะ ก็มีตำนานบล็อกดอใหม่แล้วก็ไอคอนที่มาวันจันทร์นี้นะ โอเคครับผม มารีวิวค่าพลังกันดีกว่าว่าใครมามั่งนะ โอเค เริ่มจากบล็อกดอก่อนเลยแล้วกันนะครับผม คนแรกเริ่ม จิบิโตซิวานะฮะค่าพลังเริ่มต้นที่ แปดสิบสาม เป็นกลางรับนะเป็นบอลทองรูตัน เก้าสิบสาม กลางรับ นะฮะ อ่าทางเกมรุก เจ็ดสิบเอ็ด จบสกอร์ เจ็ดสิบสอง พลังการยิง เจ็ดสิบเจ็ด บอลทวน แปดสิบแปด เลี้ยงบอล เจ็ดสิบห้า และบอลกับตัว แปดสิบสาม บาลานซ์ แปดสิบหก มีมุม แปดสิบแปด กระโดด แปดสิบหก เอ่อทางเกมรับ เก้าสิบสาม บอลนิ่ง เก้าสิบ เอ็กซ์ชั่น เก้าสิบ นะฮะ สองสั้น แปดสิบแปด เปิดบอล แปดสิบสอง ลูกตั้งเตะ แปดสิบหก เอ้ย หกสิบหก นะฮะ ลูกตั้งเตะ หกสิบหก ความโค้ง หกสิบเจ็ด สปีด แปดสิบ สปีดต้น เจ็ดสิบแปด แข็งแกร่ง เก้าสิบ stamina เก้าสิบเอ็ด นะฮะ จิบิโตซิวา ลิซาราซูนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบสาม เป็นแบ็กซ้ายบอลทองลูตันอยู่ที่ เก้าสิบ เหมือนกันนะฮะทางเกมรุก เจ็ดสิบ จบสกอร์ หกสิบห้า พลังการยิง แปดสิบสอง บอลทุน แปดสิบสาม เลี้ยงบอล แปดสิบสาม และบอลกับตัว แปดสิบเจ็ด บาลานซ์ เก้าสิบเอ็ด มีโมง หกสิบหก กระโดด เจ็ดสิบเจ็ด ทำเกมรับ เจ็ดสิบหก เบอร์นิ่ง เจ็ดสิบสี่ เอ็กซ์ชั่น เจ็ดสิบเก้า ส่งสั้น แปดสิบห้า เปิดบอล แปดสิบเจ็ด นะฮะลูกตั้งเตะ หกสิบเก้า ความโค้ง เจ็ดสิบเก้า สปีด แปดสิบแปด สปีดต้น เก้าสิบเอ็ด แข็งแกร่ง เจ็ดสิบหก stamina เก้าสิบเจ็ด stamina ค่อนข้างเยอะลิซาราซูนะฮะแล้วก็จะมีอินซากินะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบสี่ เป็นกองหน้าบอลทอง ลูตัน เก้าสิบเอ็ด นะอินซากิก็เคยรีวิวไปแล้วค่อนข้างโหดว่าจบสกอร์เน้นจริงๆนั้นจบสกอร์จริงๆนะทางเกมรุก เก้าสิบเก้า จบสกอร์ เก้าสิบเก้า โอ้โหสองอย่างสองอย่างนี่คือคือสุดแหละ สองอย่างนี่คือสุดละนะฮะพลังการยิง แปดสิบสี่ แล้วก็ได้ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวานะฮะพลังการยิง แปดสิบห้า ไม่ใช่ แปดสิบสี่ นะฮะบอลโทรแปดสิบเอ็ด เลี้ยงบอล เจ็ดสิบหก แล้วมากับตัว แปดสิบ นะฮะบอลลาด แปดสิบห้า มีมุม แปดสิบแปด กระโดด แปดสิบสาม ทำเกมรับ ห้าสิบสอง บอลนิ่ง แปดสิบสี่ เอ็กซ์ชั่น หกสิบหก ส่งสั้น เจ็ดสิบ ก็ไม่ค่อยจะดี เปิดบอล หกสิบแปด ลูกตั้งแต่ เจ็ดสิบเอ็ด ความโค้ง เจ็ดสิบเอ็ด สปีด แปดสิบเจ็ด สปีดต้น แปดสิบเก้า แข็งแกร่ง เจ็ดสิบห้า stamina แปดสิบห้า นะครับผม ก็เน้นยิงโดยเฉพาะอินซากินะฮะ ปีเตอร์เช็คนะครับผม คนที่เขาว่าเซฟสุดๆ จริงๆ เซฟสุดๆ ปีเตอร์เช็คเวอร์ชันตำนานนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นที่ แปดสิบเจ็ด เป็นบอลดำเวตัน เก้าสิบเอ็ด ดูค่าพลังก็ไม่เฉยๆก็ไม่อะไรแล้วก็เฉยๆ แต่พอจัดลงสนามนี่โหดนะ คือโคตรเซฟ นะดูดิ มันก็ไม่ได้แย่นะ ทุกอย่างเกือบตัน มันไปติดตรงแค่ปัดบอลไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างอื่นคือดีหมดเลยอะนะฮะ โอเค ปีเตอร์เช็คนะ ก็เอาเรื่องนะเวอร์ชันเนี้ย ตำนานเนี่ย โหดนะ คนใช้กันเยอะเหมือนกันนะฮะ คาฟูนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบอลดำตำแหน่งแบ็คขวาแบ็คขวาคนเดียวของเกมนะครับผม เป็นแบ็คขวาคนเดียวของเกมนะฮะเวอร์ตันเก้าสิบสองทางเกมรุกเจ็ดเก้าจบสกอร์เจ็ดสิบเอ็ดพลังงานยิงแปดสิบ ball control แปดแปดเลี้ยงบอลแปดหกและบอลกับตัวแปดเจ็ด balance เจ็ดเจ็ด มีโหม่งเจ็ดเจ็ดกระโดดเจ็ดเจ็ดทำเกมรับแปดสอง ball winning แปดหก aggression แปดสาม ส่งสั้นแปดสี่เปิดบอลแปดเจ็ดลูกตั้งเตะหกเก้าความโค้งแปดสิบเอ็ด speed แปดห้า speed ต้นแปดสองแข็งแกร่งแปดสิบเอ็ด stamina เก้าเก้านะครับผม stamina เยอะนะ stamina ค่อนข้างเยอะวิ่งได้ค่อนข้างแบบ คือทั้งเกมอ่ะนะวิ่งได้ทั้งเกมคนนี้นะคาฟู เจอราดนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดเป็นบอลดำตำแหน่งกองกลางเวอร์ตันเก้าสี่นะฮะเก้าสี่ยืนกลางรับได้นะครับผมทำเกมรุกแปดสามจบสกอร์แปดห้าพลังงานยิงเก้าเก้าก็ ถือว่ายิงแรงทุกเวอร์ชันอยู่แล้วเจอราดนะฮะ ball control เก้าสิบเลี้ยงบอลแปดห้าและบอลกับตัวเก้าสิบ balance เจ็ดห้ามีโหม่งแปดสิบเอ็ดกระโดดเจ็ดเก้าทำเกมรับเจ็ดห้า ball winning แปดสอง aggression แปดห้านะฮะสองสั้นเก้าสิบเปิดบอลเก้าสี่ลูกตั้งเตะแปดสองความโค้งแปดสี่ speed แปดเก้า speed ต้นแปดหกแข็งแกร่งเก้าสิบ stamina เก้าหกเป็นกองกลางที่น่าใช้นะ stamina เยอะยิงไกลค่อนข้างดีนะครับผมสตีเฟนเจอราร์ดนะฮะโอเค ผ่านไป มาลดินี่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกองหลังเวอร์ตันเก้าสี่นะฮะยืนแบ็กซ้ายได้ มาลดินี่ยืนแบ็กซ้ายแล้วก็ครองบอลค่อนข้างดีนะมาลดินี่เนี่ยนะฮะอ่าทำเกมรุกแปดสองจบสกอร์เจ็ดสิบสองแล้วก็พลังงานยิงแปดสองถนัดทั้งสองเท้าเลยนะฮะ ball control เก้าสิบเลี้ยงบอลแปดห้าและบอลกับตัวแปดสิบเอ็ด balance เจ็ดหก มีโหม่งแปดแปดกระโดดเก้าสิบทำเกมรับเก้าห้า ball winning เก้าห้า aggression แปดเก้าดูจากค่าพลังแล้วตัวหลักได้ไม่ยาก ก็คือคือใช้เป็นตัวจริงได้เลยอะนะฮะ ส่งสั้นแปดแปดเปิดบอลเก้าสิบตรงนี้ก็ดีนะครับผม speed แปดสี่ speed ต้นเจ็ดเก้าแข็งแกร่งแปดแปด stamina เก้าสิบนะฮะเป็นกองหลังตำนานที่ใช้งานได้เลยนะเป็นตัวจริงได้นะครับผมครองบอลได้ สองสั้นเปิดบอลดีแล้วก็เกมรับก็ถือว่าแน่นนะครับผมมาลดินี่นะฮะลุยฟิโก้คนนี้น่าจะยังไม่เคยรีวิว รู้สึกว่าจะรู้สึกว่าจะเล่นยากเหมือนกันนะลุยฟิโก้เนี่ยค่าเราเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เวอร์ตันเก้าสิบสามนะฮะเก้าสิบสามเหรอ ยิงกลางรุกได้หน้าต่ำได้เหมือนกันนะฮะทางเกมรุกเก้าสิบจบสกอร์แปดสองพลังการยิงแปดแปด ball control เก้าสี่เลี้ยงบอลเก้าเจ็ดและบอลกับตัวเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ balance เก้าสองก็ครองบอลค่อนข้างดีแต่จังหวะวิ่งเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะ จริงๆเราเรามาใช้กันดูจังหวะวิ่งเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์นะลุยฟิโก้ลูกโมงหกสี่กระโดดเจ็ดสิบเอ็ดอ่าทางเกมรับหกสาม ball winning ห้าสอง aggression หกห้านะฮะ อ่าสองสั้น แปดแปดเปิดบอลแปดเก้าลูกตั้งเตะเก้าสี่ความโค้งเก้าสิบก็ถือว่าฟรีคิกได้ปั่นโค้งได้สองสั้นเปิดบอลดีนะฟิโก้เวอร์ชันนี้ก็น่าลองนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน speed แปดสิบ speed ต้นแปดสิบแปดแต่ speed ก็ไม่ได้เร็วนะเอาจริง ไม่ได้เร็วนะนะแข็งแกร่งแปดสิบ stamina เก้าสิบเอ้ย stamina แปดสิบเก้านะฮะโอเคลุยฟิโก้ผ่านไป อินเนสตานะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบบอลดำตำแหน่งกองกลางโรตันเก้าสิบหกนะก็ตัวหลักได้แน่นอนคนนี้ อ่ากลางรุกได้ กลางรับเหรอก็ก็ถือว่าได้อยู่นะ <laughs> นะฮะทางเกมรุกแปดสิบสามจบสกอร์แปดสิบสี่พลังการยิงแปดสิบเอ็ด ball control เก้าสิบเก้าเลี้ยงบอลเก้าสิบแปดและบอลกับตัวเก้าสิบเก้า balance เก้าสิบหกแค่ตรงนี้มันก็กินขาดแล้วอะนะฮะค่อนข้างดีนะ อินเนสตาอ่ามีโมงหกสิบสี่กระโดดหกสิบทำเกมรับหกสิบสอง ball winning หกสิบ aggression เจ็ดสิบห้าส่งสั้นเก้าสิบเก้าเปิดบอลเก้าสิบสี่ก็ถือว่าสุดแล้วนะครับสำหรับส่งสั้น ลูกตั้งเตะจะเจ็ดความโค้งแปดสิบห้า speed เจ็ดสิบเก้า speed ต้นแปดสิบสองแข็งแกร่งเจ็ดสิบแปด stamina แปดสิบเก้านะฮะอินเนสตาก็ครองบอลดีส่งสั้นแม่นนะครับก็ใช้เป็นตัวหลักได้เหมือนกันเก้าสิบหกนี่ก็คือ feature feature บางคนได้เก้าสิบหกเหมือนกันนะ เก้าสิบหกนี่คือสุดเหมือนกันนะนะอินเนสตาแล้วก็ไม่มีไม่มีหัวตกด้วยฟิตตลอดเวลานะครับผม ตัวหลักตัวสำรองได้หมดถ้าใครมีไอคอนก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ นะโอเค ยูฮันครับนะครับผมคนสุดท้ายของตำนานนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสามบอลดำตำแหน่งหน้าต่ำ ยูตันเก้าสิบเจ็ดคนนี้ก็โหดยูฮันครับโหดทุกเวอร์ชันเลยนะเวอร์ชันไอคอนเวอร์ชันตำนานนะครับผม ยูฮันครับยืนกลางรุกก็ได้นะฮะหน้าเป้าก็ได้ซ้ายขวาได้หมดนะครับผมค่อนข้างสารพัดประโยชน์แต่ก็อาจจะมีข้อเสียอยู่ในบางอย่างนะครับผมยูฮันครับที่จะเจอมานะ นะฮะ ทำเกมรุกเก้าสิบสองจบสกอร์เก้าสิบพลังงานยิงแปดสิบหก อ่า ball control นะฮะ ball control เก้าสิบสองเลี้ยงบอลเก้าสิบเจ็ดและบอลกับตัวเก้าสิบสาม balance เก้าสิบหกก็ถือว่ายิงพอได้ในเวอร์ชันตำนานนะครับผมยิงพอได้ครองบอลดีเลยนะฮะมงเจ็ดหกกระโดดแปดเก้าทำเกมรับแปดห้านะฮะเอ้ยกระทังห้าแปดนะฮะแล้วก็ ball winning ห้าห้า aggression เจ็ดสี่ส่งสั้นเก้าสองเปิดบอลเก้าสามลูกตั้งเตะแปดสี่ความโค้งแปดหก speed เก้าสอง speed ต้นเก้าสามแล้วก็เอ่อแข็งแกร่งแปดสามตรงนี้อาจจะน้อยนะฮะแล้วก็ stamina เนี่ย แปดหกก็ไม่ได้เยอะก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยง่ายเหมือนกันเดี๋ยวนะครับเวอร์ชันนี้นะแต่โหดนะเอาจริงโหดนะลองเล่นดูก็โหดนะยืนหน้าเป้าได้หน้าต่ำได้กลางรุกได้แต่หน้าต่ำน่าจะเหมาะสุดแล้วเอาจริงๆถ้าดูถ้าดูแบบลงสนามจริงๆอ่ะหน้าต่ำเหมาะสุดลูกชิ่งลูกชิ่งได้ปั่นโค้งไกลๆสวยนะโอเคอันนี้คือตำนานทั้งสิบคนนะฮะมีอ่า โยนครับอินเนสตาลุยฟิโกมาลดีนี่เจอราร์ดคาฟู ปีเตอร์เช็คนะฮะอินซากิลิซาราซูแล้วก็จิบโตซิวานะฮะต่อไป Iconic Moment ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะฮะก็จะมีเฟรงค์แลมพาร์ด บอกเลยว่า มาไม่บ่อย เชลซีน่าจะมาครั้งที่สองหรือไม่ครั้งที่สามถ้าจำไม่ผิดนะ คือแบบ เป็นไอคอนสองคนที่แบบไม่มีเพิ่มเลย เป็นสองคนของเชลซีจริงๆ ตั้งแต่ PES สิบเอ็ดมาเนี่ย ไม่มีเพิ่ม เจอราร์ด เจอราร์ดแลมพาร์ดนะโอเค ค่าพลังเริ่มต้นที่ เก้าสิบ เป็นบอลดำตำแหน่งกองกลางดูตัน เก้าสิบห้า boost แล้ว เก้าสิบเจ็ด นะก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับผมไม่ธรรมดา นะฮะแลมพาร์ดถามว่ามีไหมไม่มี ไม่มี ไม่ค่อยมีคนเปิดแรกๆ แต่ก่อนไม่ค่อยมีคนเปิดเชลซี เชลซีแมนซิตี้เนี่ยมันเป็นนักเตะที่ ที่มันไม่ได้โดดเด่นมากอะนะโดยเฉพาะแมนซิตี้เนี่ยเงียบ สเปอร์ก็ถือว่าดีกว่าแมนซิตี้นะ ถ้าดูเรื่องของ iconic moment นะนะฮะโอเค แต่ถ้าเรื่องของ iconic moment ที่แบบเยอะๆก็บาร์ซ่าแมนยูแหละ นะบาร์ซ่าเนี่ยเยอะสุดแล้วมั้งเอาจริงนะโอเค แลมพาร์ดโอ้จะจะหลุดเจอราร์ดตลอดเลย จะหลุดเจอราร์ดตลอดเลยแลมพาร์ดนะฮะ ก็เป็นกองกลาง ยืนกลางรับได้กลางรุกได้เหมือนกันนะทำเกมรุก เก้าห้า เลยนะจบสกอร์ เก้าเจ็ด พลังงานยิง เก้าเก้า นะครับผม ธรรมดาสักที่ไหนกองกลางไม่ใหญ่กองหน้า ดูดิกองหน้าชัดๆเอาจริงๆนะฮะบอลตรง เก้าสอง เลี้ยงบอล เก้าสอง เล่นมากับตัว แปดแปด แล้วก็ balance เจ็ดแปด นะฮะอ่าโมง แปดหก กระโดด แปดสี่ ทำเกมรับ เจ็ดเก้า บอลมันนิ่ง แปดสี่ เอกเรชั่น เก้าสิบ ส่งสั้น เก้าสาม เปิดบอล เก้าเจ็ด เฮ้ย เปิดบอลดีนะนะฮะลูกตั้งเตะ เก้าสิบเอ็ด ความโค้ง เก้าสิบเอ็ด เอาว่ะตัวนี้ก็ถือว่าโหดนะฮะ speed แปดสิบ speed ต้น แปดสี่ แข็งแกร่ง แปดเจ็ด stamina เก้าเจ็ด โอ้โห ยังชอบเลย stamina อย่างเยอะนะฮะจะโอ้โห จะหลุดเจอราดตลอดเลยวะแลมพาร์ดนะครับผมเร่งแลมพาร์ดนะมันจะหลุดเจอราดตลอดเลย นะโอเคแลมพาร์ดผ่านไป คนที่สองคนสุดท้าย ปีเตอร์เช็คเวอร์ชันนี้นะฮะ ครับเราเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูเวลตัน เก้าสิบสอง boost แล้ว เก้าสิบสาม อะไรกันวะเนี่ย อะไรกันวะเนี่ย โอ้โห นะฮะ มันจะเท่ากับตัวตำนานเลยหรือไง เฮ้ย ตำนาน เก้าสิบเอ็ด เอง นะฮะ แต่มัน โอ้โห มัน เก้าสิบสาม มันก็น้อยไปเอาจริงๆนะ เอาจริงๆเลย มันน้อยไป นะฮะ มันน้อยไปจริงๆ น่าจะสัก เก้าสิบสี่ ก็ยังดี แต่ เก้าสิบสาม แต่ที่เขากันที่เขาว่ากันว่านะ ว่ากันมานะปีเตอร์เช็คแม่งโคตรเซฟ นะฮะ โคตรเซฟกระโดด แปดหก เอาที่แบบ ใช้งานจริงๆนะ กระโดด แปดหก ตรงนี้ เก้าเก้า เนี่ยมันก็มาติดตรงนี้อยู่ดี ปัดบอล นะฮะมันอารมณ์คล้ายๆเหมือนของตำนานเลยดูดิ ตำนานดีเกือบทุกอย่าง นะฮะ แค่จับบอลเนี่ย เก้าแปด ก็ถือว่าเกือบเกือบตันแล้ว ขาดแค่อันเดียว แต่ปัดบอลเนี่ยค่อนข้างน้อย อาจจะเป็นจุดด้อยเลยก็ได้นะ นะฮะอาจจะเป็นจุดด้อยปัดบอล แต่เขาว่าเวอร์ชันตำนานโหดจัดเลย นะไอคอนเนี่ย ก็ เอาจริงมันมาตรงเนี้ย ก็คืออาจจะเป็นจุดด้อยของปีเตอร์เช็คก็คือปัดบอล ปัดบอลอาจจะไม่ดีอาจจะไม่ได้แบบห่าง ห่างแบบห่างประตูหรือห่างคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยอาจจะโดนซ้ำได้อะไรเงี้ยแต่ตรงเนี้ยมันก็ตันหมดมันขาดแค่ปัดบอลว่ะนะขาดแค่ปัดบอล นะแต่มันก็เซฟนะ เซฟกระจายเหมือนกันนะ <laughs> ปีเตอร์เช็คเนี่ยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวค่าพลังไอคอนแล้วก็ตำนานที่จะมาในวันจันทร์นี้นะครับผมก็ถามว่าน่าเปิดไหมก็เริ่มผ่านได้แหละ นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.